ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ Facebook ได้อัปเดตให้เราทำปกคลิปวิดีโอบน Facebook ส่วนตัวได้แล้วนะครับ วันนี้สิริกรสอนให้จะมาสอนวิธีการทำโดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้น วิธีการทำจะทำได้อย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ ไป สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่องสิริกร On Air นะครับ วันนี้ผมดีเจสิริกรกลับมาอีกแล้วนะครับ กับรายการสิริกรสอนให้ อี พี ที่ เก้า ก่อนที่จะไปชมคลิปกันอย่าลืมกด Like กดติดตามช่องสิริกร On Air ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมข่าวสารความบันเทิงแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับโอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับทุกคนนะครับที่เล่น Facebook นะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าทุกคนมีแฟนเพจนะครับเวลาอัพคลิปวิดีโอลงแฟนเพจนะครับจะสามารถทำปกคลิปวิดีโอได้นะครับ แต่ Facebook ส่วนตัวนะครับที่เราอัพคลิปวิดีโอลงไปนั้นไม่สามารถทำปกคลิปได้นะครับ เราจะเลือกได้แค่เฟรมหรือภาพที่อยู่ในคลิปเพื่อที่จะเอามาทำหน้าปกนะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ Facebook ได้อัปเดตนะครับ ให้เราสามารถนำภาพที่ตกแต่งใส่ตัวหนังสือใส่เทคใส่ลูกเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปกที่สามารถดึงดูดให้ทุกคนเข้ามาดูคลิปของเราได้นะครับ เราสามารถไปทำปกด้านนอกแล้ว สามารถเอารูปปกนั้นมาทำเป็นรูปปกคลิปได้เลยนะครับ เหมือนเพจยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ วิธีการทำจะทำได้อย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับโอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับขั้นตอนการทำนะครับ ก็ให้ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Google Chrome เลยครับ ไปที่ Facebook ครับ เข้าไปที่ Facebook เลย เมื่อเข้ามาที่ Facebook แล้วนะครับ ไปที่จุด สาม จุด มุมขวาด้านบนของโทรศัพท์มือถือนะครับ กดเข้าไปเลยที่จุด สาม จุดนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนให้เป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นหน้าตาของ Facebook เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหน้าตา
Okay.
Facebook เป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนสังเกตตรงที่เป็นช่องเบราว์เซอร์ด้านบนนะครับ จะมีตัว M แล้วก็ Facebook นะครับ ถ้ามันขึ้นตัว M นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นเวอร์ชันที่เป็น mobile อยู่นะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนนะครับ จากตัว M นะครับ ให้เป็นเว็บนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ด้านขวามือจะมีรูปดินสอขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนกดตรงรูปดินสอนะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนเคอร์เซอร์ด้านหลังนะครับ มาไปด้านหน้าตรงหลังตัว M นะครับ แล้วก็กดลบไป แล้วก็พิมพ์คำว่าเว็บเข้าไปแทนนะครับ W E B แบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปเลย เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ Facebook ที่เป็นเวอร์ชันหน้าเดสก์ท็อปเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่หน้า Facebook ของเราเลยนะครับ กดที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้มาที่หน้า Facebook ของเราก่อนนะครับ อันนี้คือ Facebook ส่วนตัวนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็น Facebook ส่วนตัวไม่ใช่แฟนเพจนะครับ ที่เราจะทำกันคือเราจะเปลี่ยนปกหน้าคลิปวิดีโอใน Facebook ส่วนตัวของเรานะครับ ไม่ใช่แฟนเพจนะครับ
Okay.
ทีนี้เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนดูนะครับวิดีโอที่เราจะทำการเปลี่ยนหน้าปกนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าอันนี้คือ Facebook ส่วนตัวผมนะครับ คลิปวิดีโอ ตรงหน้าปกนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนหน้าปกนะครับ ให้ดูมีสีสันมีเทคมีตัวหนังสือเข้ามา เพื่อดึงดูดให้ทุกคนเข้ามาชมคลิปของเรานะครับ เราจะทำการเปลี่ยนหน้าปกนะครับ ตัวคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเป็นวิดีโองานปาร์ตี้นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปที่ตัววิดีโอนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่าเมื่อเรากดมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนเดี๋ยวพอไว้ก่อนอ่าให้ทุกคนมาสังเกตตรงนี้ครับ หลังชื่อเราตรงนี้นะครับ จะมีจุดสามจุดเห็นไหมครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนี่นะครับ ตรงจุดสามจุดกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นคำว่าแก้ไขวิดีโอนะครับ ก็ให้กดเข้าไปตรงที่คำว่าแก้ไขวิดีโอตรงนี้นะครับ เมื่อกดแก้ไขวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดไปที่คลิปวิดีโอหนึ่งครั้ง แบบนี้นะครับ เมื่อกดไปหนึ่งครั้งแล้ว ให้ทุกคนกดคำว่าแก้ไขครับ แก้ไขแบบนี้นะครับอ่าเมื่อกดปุ่มแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีอ่าหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะ เราก็กดเข้าไปที่คำว่าเปลี่ยนภาพขนาดย่อนะครับ กดเข้ามาเลย มันก็จะมีให้เลือกสามอย่างนะครับ ก็คือเลือกรายการที่แนะนำ อัปโหลดรูปภาพ เลือกจากวิดีโอ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะเปลี่ยนปกนะครับ ที่เราทำมาเองนะครับ เราจะต้องเลือกอันที่สองนะครับ ก็คืออัปโหลดรูปภาพนะครับ เราก็กดอัปโหลดรูปภาพไปเลย ก็จะมีหน้าต่างอัปโหลดรูปภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดอัปโหลดรูปภาพเลย แล้วเราก็ไปเลือกนะครับ ตัวปกที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะเลือกตัวปกนะครับ ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ออยู่ที่รูปภาพ แล้วก็ที่คาเมล่าตัวนี้นะครับอ่านี่ก็คือตัวรูปภาพที่ผมทำเป็นรูปปกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรากดอัปโหลดรูปภาพแล้วก็กดบันทึกไปเลย นี่ครับ เมื่อเราทำการบันทึกรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรูปหน้าปกแบบนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ งานปาร์ตี้กลุ่มแม่บ้านอสมแบบนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกไปอีกหนึ่งทีโอเคครับ ทีนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดย้อนออกมาดูอีกทีนึงโอ้ยครับเพื่อนๆทุกคนนี่ก็คือหน้า Facebook ของเราที่ทำการแก้ไขปกคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับการทำปกคลิปวิดีโอใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ง่ายไหมครับ เพียงใช้แค่โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนปกคลิปแบบนี้ให้ดูน่าสนใจน่าดึงดูดนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เขาอัปเดตให้เราแล้วนะครับ เราก็ทำเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับการขายของหรือการค้าขายออนไลน์นะครับ ที่ยังไม่มีแฟนเพจนะครับ ก็สามารถขายของใน Facebook ส่วนตัวได้นะครับ ก็สามารถทำปกวิดีโอแบบนี้นะครับ เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาหาเราได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องสิริกร On Air ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า กับรายการสิริกรสอนให้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย